ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณที่รักทุกท่านนะคะ สวัสดีทั่วกันไปเลยนะคะ ทุกท่านนะคะที่ เปิดมาฟังขณะนี้ค่ะนะคะ สวัสดีกราบสวัสดีคุณย่าคุณยายด้วยค่ะเนาะวันนี้หนูจะมาอ่านหนังสือให้คุณยายฟังดีไหมแล้วก็ให้คุณได้รับฟังกันด้วยค่ะนะคะจะขอนำดิฉันค่ะขอแนะนำตัวก่อนชื่อ PRANEE Chompoosri ค่ะนะคะวันนี้จะนำเรื่อง การหนีค่ะนะคะการหนีของนักโทษการเมืองนะคะซึ่ง แต่ชื่อเดิมนั้นเนี่ย เป็นภาษาอังกฤษนะคะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แต่ว่าท่านอาจารย์หม่อมหลวงตุ้ยชุมสายนะคะท่านนำมา เรียบเรียงนะคะเรียบเรียงมาจากเรื่องของ The Long Walk ค่ะนะคะ เรื่องนี้มีมานานแล้วนะคะเขาพิมพ์เมื่อตอนที่ปีพุทธศักราช 2525 ค่ะแต่วันนี้ดิฉันจะนำเสนอให้คุณนะคะแล้วก็คุณยายหรือว่าคุณที่รับฟังกันอยู่ในขณะนี้นะได้รับฟังกันค่ะขอให้คุณมีความสุขนะคะเราจะเริ่มกันนะคะในเรื่องหนีค่ายกักกัน 303 นะคะค่ะขอให้คุณมีความสุขกับการรับฟังด้วยค่ะนะคะเราเริ่มกันเลยค่ะนะคะ เรื่องหนีค่ายกักกัน 303 กิจกรรมการหนีเป็นเรื่องสนุกแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยคุณเนาะจริงๆแล้วมันเป็นเช่นนั้นเนาะหนีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเนาะหนีไปเที่ยว <laughs> เนาะหนีแอบพ่อแม่เนาะหนีแอบคนรักก็ได้เอ๊ะแต่คนรักนี่ไม่ต้องหนีแอบเนาะค่ะไปด้วยกันนะคะแต่เด็กๆค่ะคุณสมัยเด็กๆเนาะค่ะจะชอบ เล่นเนาะเล่นอะไรเล่นส่วนยากจะว่า จะเล่นไล่จับกันเนาะเล่นไล่จับเล่นซ่อนแอบเล่นแอบซ่อนอะไรประมาณนั้นเนาะเล่นโป้งแอบเนาะหรือบางทีพวกเด็กผู้ชายเนาะเด็กผู้หญิงบ้างก็มีนะที่จะชอบ เล่นอะไรนะคะคุณโปลิศจับขโมยใช่ไหมคะแล้วก็ รู้สึกว่าจะสนุกสนานตื่นเต้นมากทีเดียวเนาะแล้วส่วนใหญ่เขาบอกว่าในเรื่องของกีฬาเนี่ยเนาะกีฬารักบี้หรือกีฬาฟุตบอลเนี่ยผู้เล่นนะคะผู้เล่นจะต้องทำอะไรเพื่อการหนีนั่นเองนะคะจะต้อง วิ่ง <chuckles> หลบเนาะเพื่อพาลูกบอลหนีนะผู้ที่ตามไล่จับ แต่ว่าในชีวิตของคนเรานั้นส่วนใหญ่แต่ว่าในชีวิตจริงของคนเราเนี่ย คนส่วนมากเนี่ยก็มักจะหนีอะไรสักอย่างหนึ่ง เนาะค่ะนี่ไงอย่างดิฉันบอกนี่แหละหนีไปเที่ยว <laughs> หนีคนรัก <laughs> หนีคนที่ไม่รักอะไรประมาณนั้นก็อาจจะมีเนาะค่ะนะคะจะมีการหนีแบบนี้แหละอยู่เป็นประจำว่างั้นเนาะคุณผู้ฟังนอกจากนะคะ การหนีอะบางทีการหนี หนีความจนหนีความทุกข์ยากการหนีแบบนี้เนาะต้องใช้ความทรหดอดทนเป็นอย่างมากทีเดียวการหนีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจะต้องความคิดจะต้อง เขาเรียกว่าอะไร ใช้ความคิดมากๆด้วยท่านอาจารย์กล่าวเอาไว้เช่นนี้ เรื่องการหนีเรื่องที่ดิฉันจะนำมาเล่านี้นะคะเป็นเรื่องการหนีของใครของนายทหารนะคะดิฉันขออ่านด้วยนะคะ ค่ะเป็นเรื่องการหนีของนายทหารโปแลนด์ผู้หนึ่งนะคะมีชื่อว่าปาโรโชวิกค่ะโอ้ขออภัยค่ะชื่อว่าสลาโวเมียราวิกนะคะอายุ 24 ปีมีอายุ 24 ปีแล้วก็เพื่อนของเขาอีก 5-6 คนนะคะนายร้อยโทราวิกเป็นนายทหารประจำการของกองทัพโปแลนด์ค่ะก่อนสงครามโลกครั้งที่2นะคะก่อนสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเขาถูกตำรวจลับของรัสเซียจับได้เมื่อปีพ.ศ. 2500ขออภัย อีกแล้ว <laughs> ชินค่ะนะคะเมื่อปีพ.ศ. 2482 ค่ะซึ่งก็เป็นปีที่โซเวียตรัสเซียยึดครองโปแลนด์ได้แล้วนั่นเองนะคะแล้วก็โปแลนด์เนี่ยยอมรวมเข้าเป็นพันธมิตรของโซเวียตรัสเซียตำรวจลับ เนาะจับเขาเรื่องอะไรคุณ เขาบอกว่าตำรวจลับโซเวียตจับเขาในข้อกระทำจารกรรมค่ะแล้วเขาเนี่ยก็ไม่ยอมรับผิดนะก็เลยถูกทรมานทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจอยู่ประมาณ1ปีค่ะแล้วในที่สุดคุณนะคะในที่สุดเนี่ยแม้ว่าเขาจะไม่ยอมรับสารภาพเนาะค่ะตำรวจก็ประกาศว่าเขากระทำอะไร <laughs> กระทำความผิดฐานกระทำจารกรรมค่ะและ แล้วก็วางแผนต่อต้านประชาชนแห่ง สหภาพโซเวียต แล้วก็เลยถูกลงโทษนะคะให้ไปทำงานหนักในค่ายกักกันที่ไซบีเรียเป็นเวลา 25 ปีค่ะราวิกเล่าเอาไว้นะคะว่า ราวิกเนี่ยถูกนำตัวไปไซบีเรียจากกรุงมอสโกนะคะอย่างโหดร้ายว่าอย่างนั้นเนาะคือเริ่มด้วยการใช้รถไฟที่เขาบรรทุกสัตว์เนี่ยนะคะบรรทุกนักโทษคนอื่นๆ อีกด้วยเยอะด้วยเนาะเขาบอกว่าแออัดมากนะคะในรถไฟขบวนนี้การเดินทางจากมอสโกไปได้พอเดินทางไปได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยคุณนะคะ ก็ต้องเดินทางต่อด้วยเท้าไปอีกในท่ามกลางอุณหภูมิที่ต่ำกว่าเท่าไหร่คะเนี่ย0องศาฟาเรนไฮต์นะเดินทางไปอีกระยะหนึ่งค่ะจนถึงค่ายกักกันในไซบีเรีย ราวิกจดจำเรื่องราวทั้งหมดไว้ได้และเมื่อหนีพ้นมาจากค่ายกักกันที่ไซบีเรียแล้วนะคะคุณเขาก็ได้เล่าเรื่องนี้ค่ะให้นักเขียนผู้หนึ่งนะคะฟังค่ะนักเขียนผู้นั้นก็มีชื่อว่า โรแนลดาวนิงเนาะนะคะซึ่ง ดาวนิงเนี่ยได้ฟังแล้วก็นำเรื่องของเขาเนี่ย มาประพันธ์ขึ้นเป็นนวนิยายเชิงสัจจะนะคะค่ะคุณผู้ฟัง จากนี้ไปดิฉันจะนำมาให้คุณได้รับฟังกันนะคะ ค่ะและท่านก็ให้มีเขาเขียนมีชื่อเรื่องว่า The Long Walk นะคะค่ะเราเริ่มฟังด้วยกันเลยเนาะค่ะค่ะคุณผู้ฟังก่อนที่จะฟังเนาะลืมแจ้งให้ทราบนะคะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่สวยงามนะนี่เลยค่ะดิฉันมานั่งอ่านหนังสือให้คุณยายฟังหรือว่าให้คุณฟังตรงนี้นะคะที่บรรยากาศนี้น้ำตกวัดเขาบรรจบของเราคุณมาเที่ยวได้นี่เลยค่ะนะคะค่ะคุณผู้ฟังถ้ามานี่มาหาดิฉันได้นะดิฉันจะเป็นมัคคุเทศก์นำคุณเที่ยวแต่เดี๋ยวช่วงนี้เราฟัง <laughs> หนีค่ายกักกัน303กันต่อไปก่อนค่ะ เช้ามืดวันหนึ่งที่ค่ายกักกันหมายเลข303หมอกบางกำลังจะจางหายไป แสงสว่างค่อยปรากฏขึ้น นะคะแสงสว่างเนี่ยก็ปรากฏขึ้น แสดงว่าอะไร <laughs> เมื่อมีแสงสว่างนะคะก็แสดงว่าวันนี้จะเป็นวันที่ แจ่มใส และหนาวยะเยือกนะคะใช้คำว่าหนาวยะเยือกเพราะหนาวมากนะคะราวิกก็มองไปรอบๆตัวเขาเพื่อทำความคุ้นเคยรู้จักเบื้องต้นเนาะกับสถานที่ที่จะเป็นที่อยู่ของเขาในคาบเวลา 25 ปีข้างหน้า ค่ายกักกันหมายเลข 303 อยู่ในตอนเหนือของไซบีเรียนะคะแล้วก็อยู่ห่างจากเส้นเขตหนาวเหนือ ประมาณ 550 กิโลเมตรค่ะค่ายกักกันหมายเลข 303 นี้นะคะคุณมีเนื้อที่ขอเล่าบรรยากาศก่อนนะคะท่านผู้เขียนก็บรรยาย ในบรรยากาศของค่ายนี้นะคะค่ะ ค่ายกักกันหมายเลข 303 นี้มีเนื้อที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวประมาณเกือบ 1 กิโลเมตรและกว้างประมาณ 3 เมตรเท่าไหร่ <laughs> กว้างประมาณ 380 เมตรค่ะ มีรั้วอยู่รอบนะคะ มุมรั้วนี้ทำไมมุมรั้วแต่ละมุมนะคะมีมุมรั้วแต่ละมุมเนี่ยก็มีหอรักษาการปลูกอยู่บนเสานะคะคุณปลูกอยู่บนเสาต้นโตๆเลยนะคะปลูกอยู่บนเสาต้นโตๆแล้วก็มีทหารยามพร้อมด้วยปืนกลนะคะเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลานาทีกันทีเดียวส่วนว่าใกล้ประตูเอก ซึ่งเป็นทางเข้าค่ายนะคะ ค่ะก็จะเป็นค่ายพักของกองรักษาการปลูกล้อมอยู่โดย รอบๆประตูนะคะแล้วก็การเข้าออกของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงจึงจะต้องผ่านค่ายพักของกองทหารรักษาการทุกครั้งไปค่ะแล้วในบริเวณเดียวกันนะกับค่ายพักเนี่ยก็จะเป็นค่ายพักของกองทหารรักษาการนะคะมีอะไรมีครัวค่ะมีโรงครัวโรงเก็บของแล้วก็เรือนสำหรับ อะไรนะเรือนสำนักงานเล็กๆอยู่หลายหลังนะคะเรือนโรงทั้งหมดนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตก และทางด้านแคบของค่ายกักกันนะคะกลางค่ายค่ะก็จะเป็นที่โล่ง นะคะ เป็นที่โล่งแล้วก็ไม่มีอะไรเลยมีสภาพเป็นแบบโล่งเตียนไปเลยนะโล่งเปล่าใครมองไปก็จะมองไปได้โดยสะดวกไม่มีสิ่งกีดขวางนั่นเองค่ะนะแล้วก็คือไม่มีและนะคะเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นนักโทษหรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยนะถ้าเดินไปตรงเนี้ยนะคะเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่เฝ้ายามเนี่ยเนาะ จะต้องเห็นโดยโปร่งชัดกันทีเดียวชัดเจนว่าอย่างงั้นนะ นี่แหละคุณเนาะแล้วจากนั้นเนี่ยระหว่างเรือนขังของนักโทษกักกันเนาะนะคะก็จะเป็นอะไรเป็นป่า อยู่รอบนอกนะคะแล้วก็ ขออ่านนะคะอ่านให้คุณเห็นเลยดีไหมนะคะเพราะว่าไม่มีสมองจำเยอะ <laughs> เรื่องมันยาว <chuckles> นะค่ะนี่เลยคุณนี่นะ เป็นป่าโดยรอบเนาะแล้วอะไรอีกล่ะแล้วก็เป็นสถานที่เนี้ยจะเป็นแนวค่ะเป็นแนวกักกันแบบธรรมดาๆของค่ายกักกันโดยทั่วไปเนาะจะต้องแน่นหนาพอสมควรกันทีเดียวเผื่อนักโทษหนีไงจะได้หนีลำบากๆหน่อยนะคะนอกจากเขาบอกว่าคือถ้าหากว่ามองจากด้านในออกไปเนี่ย ก็จะเห็นเนาะ จะเป็นขดลวดหนามวงใหญ่ๆกั้นอยู่โดยรอบนะคะแล้วก็ไม่มีช่องโหว่เลยกั้นอยู่อย่างหนาแน่นว่าอย่างงั้นพ้นลวดหนามออกไปเนี่ยก็จะมีคูค่ะนะมีจะเป็นคูไม่มีน้ำนะคะลึกประมาณเท่าไรเนี่ย เกือบ2เมตรค่ะน้ำลึกเกือบ2เมตรนะ ขอบคู ด้านนอกจะมี สภาพแบบลาดเอียงประมาณ 30 องศาค่ะ แต่ขอบด้านในเนี่ยจะชันตั้งฉากนะ เขาบอกตั้งฉากทีเดียว และตามขอบก็ยังมีเสากลมท่อนใหญ่ๆนะคะ และสูงประมาณ 3 เมตรค่ะ ปักเรียงรายเป็นพเนียดอยู่ตลอดแนวคู นะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังเสาเนี่ยจะเป็นแนวไม้ตอกยึดเสาไว้ด้วยกันค่ะ ซึ่งก็จะแปลว่าอะไรคุณก็แปลว่าถึงแม้ว่านะคะ ถึงแม้ว่าจะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยจะปีนคันคูขึ้นไปได้เนี่ยนะ แล้วก็ปีนเสากลมขึ้นไปเนี่ยก็จะไม่ได้ เพราะว่าเสานั้นจะมีสภาพลื่นมาก ไม่มีใครที่จะ ข้ามไปได้ว่าอย่างนั้น นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังจะมีขดลวดหนามวงใหญ่ๆนะคะ วงใหญ่ๆอีก กั้นเอาไว้ค่ะ อยู่ตามแนวรั้วไม้ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอก จากรั้วไปถึงชายป่ารอบนอกเนี่ยก็จะเป็นที่ราบโล่ง เพื่อให้ยามเนี่ยมองอยู่บนหอมองอยู่ไกลๆก็จะมองได้ถนัดชัดเจนนะคะ คือถ้าหากว่าถ้าจะมีนักโทษกักกันเพ่นพ่านออกมาเนาะก็จะมียามเนี่ยพร้อมด้วยสุนัขนะคะเดินตระเวนตรวจเป็นระยะเวลาโดยสม่ำเสมอกันทีเดียว สุนัขเหล่านี้นะคะจะเป็นพันธุ์อะไร <laughs> พันธุ์อัลเซเชียนค่ะ ซึ่งก็จะได้รับการ ฝึกให้ดุนะคะแล้วก็ใช้สะกดรอยได้อีกด้วยนะคุณผู้ฟังจากนั้นแล้วเนี่ย แล้วก็สุนัขพวกนี้ก็จะพักอยู่ในกรงนะคะอยู่ในกรงซึ่งอยู่แถวเดียวกับสุนัขลากเลื่อนค่ะก่อนที่เล่าเอาไว้นะคะว่าก่อนที่ราวิกเนี่ยก่อนที่อะไร <laughs> โอ้ดิฉันน่ะไม่ดิฉันคุณจะอากาศร้อนหน่อยเนาะแป๊บหนึ่งนะไม่ร้อนนะฟังด้วยกันไม่ร้อนนะดิฉันจะบรรยายเบื้องต้นของค่ายนี้ให้คุณฟังค่ะแล้วจะเดี๋ยวจะมีวิธีการหนีอีกค่ะคุณเนาะเราจะฟังกันค่ะเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ โอ้เนาะไม่รู้ว่าอะไรค่ะตื่นเต้นมากค่ะน่าสงสารด้วยเนาะค่ะถ้าเป็นชีวิตจริงๆของเราเนี่ยมันไม่สนุกเลยนะแต่เราฟังมันเหมือนสนุกนะคะเพราะว่าเขามีการวิธีการหนีต่างๆนะคะว่าจะเอาชีวิตรอดกันมาได้อย่างไงในท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นเช่นนี้นะคุณฟัง แล้วอะไรค่ะ นะคะคุณผู้ฟังก่อนที่ราวิกจะเดินทางมาถึงค่ายกักกันหมายเลข303นี้นะคะก็มีนักโทษกักกันอยู่แล้วประมาณ 1,000 คนค่ะส่วนมากจะเป็นชาวฟินแลนด์และแม้ว่าจะอยู่ในสภาพที่เป็นนักโทษกักกันด้วยกันแล้วเนี่ยแต่ว่าต่างคนต่างก็กลัวซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่มีใครไว้ใจกันเลยค่ะนะคะ นักโทษกักกันซึ่ง เดินทางอย่างอ่อนระโหยโรยแรง ซึ่งที่มาพร้อมกับราวิกนี้นะคะมีจำนวนถึงเท่าไหร่เนี่ย 40,000 โอ้มีจำนวนถึง 4,500 คนนะคะค่ะโรงกักกันนักโทษเหล่านี้ยาวประมาณ 75 เมตรค่ะและกว้างเพียง 8 เมตรเท่านั้น ส่วนว่าประตูทางไหนประตูทางเข้าโรงกักกัน ก็จะอยู่ทางด้านใต้ นะคะมีเฉลียงอยู่หน่อยหนึ่งค่ะแล้วก็มีชายคาต่ำเพื่อกันลมหนาวและพายุหิมะได้บ้างนะคะโรงกักกันขนาดนี้จึงเล็ก เกินไปนะคะสำหรับนักโทษกักกันซึ่งมีกว่า เท่าไหร่คะเนี่ยมีกว่า 5,000 คน ค่ะนะคะฉะนั้นจะต้องทำยังไงฉะนั้นจึงวันหนึ่งเนี่ยคุณนะคะวันหนึ่งก็ <coughs> ขยับก่อน <laughs> เพราะดิฉันจะตกโขดหินดิฉันนั่งอยู่บนโขดหินนะเดี๋ยวเราค่อยดูนะว่าดิฉันอยู่ในท่าไหนเนาะก็ดีอะได้บรรยากาศดีไหมให้คุณ ได้ชมบรรยากาศไปด้วยเนาะค่ะคุณผู้ฟังจากนั้นแล้วเนี่ยเนาะวันที่พวกนักโทษกักกันกลุ่มราวิกเนี่ยนะคะที่เดินทางมาถึงเนี่ยก็จะได้รับคำสั่งทันทีให้เข้าแถวเพื่อรับอาหารค่ะพวกนักโทษกักกัน จึงเดินเรียงหนึ่งนะคะเพื่อเดินผ่านเขาเรียกอะไรผ่านช่องรับอาหารของโรงครัวค่ะ ที่นี่ก็จะมีอะไรคะเนี่ยมีกาแฟเทียมแล้วก็ขนมปังทุกคนนะคะจะต้องรีบดื่ม นะคะทุกคนจะต้องรีบดื่มให้หมดถ้วยโดยอย่างรวดเร็วด้วยมีกาแฟนะคะเขาบอกกาแฟเนี่ยกาแฟแล้วก็ขนมปังเนี่ยเนาะ มีพอค่ะนะคะมีพอแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรถ้วยนะคะถ้วยเนี่ยมีน้อย <laughs> เนาะคือรีบดื่มแล้วก็คืนถ้วยเลยเพื่อเขาจะได้ใช้ถ้วยเนี่ย ใส่กาแฟให้กับคนต่อๆไปนะคะคุณผู้ฟังจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อคนต่อไปเมื่อกินแล้วเนี่ยนะคะพอกินเสร็จปรื๊ดแล้วอีกถ้วยหนึ่งปื๊ดมาเนี่ยก็จะเดินผ่านไปเลยนะคะจะเดินผ่านทางช่องรับอาหารนะคุณผู้ฟังจากนั้นเขาบอกว่าหลังอาหารมื้อเช้าแล้วเนี่ย พลทหารนะคะก็จะแบกแท่นไม้เป็นชิ้นเล็กๆมาวางต่อหรือว่าวางเรียงกันค่ะให้เป็นแท่นพูดในที่โล่งนะคะ พวกนายทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยคุณผู้ฟังนะคะแล้วก็นายสิบเนี่ยจะเดินเข้ามายืนอยู่รอบๆแท่นพูดค่ะและสั่งให้พวกนักโทษกักกันเนี่ยไปยืนล้อมแท่นพูดเป็นค่อนวงกลมค่ะแล้วก็ให้หันหน้าเข้าที่แท่นพูดนะคะค่ะเมื่อจัดแถวนักโทษกักกันให้ยืนล้อมแท่นพูดได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนี้นะคะ ก็มีนายทหารยศ นายพันเอกอีก2คนค่ะนะคะเดินผ่านทหารที่รอบล้อมแท่น พูดเข้ามานะคะคนหนึ่งค่ะนายทหารคนหนึ่งนะคะ ก็ เดินก้าวขึ้นไปบนแท่นพูด จากที่ที่เขายืนอยู่แถวหน้าแล้วก็ใกล้แท่นพูดค่ะราวิกได้เห็นว่านายพันเอกผู้นี้มีรูปร่างสูงเพรียวค่ะนะคะ และท่าทางก็สง่าผ่าเผยด้วยจอนผมหงอก เขาบอกว่าส่วนมากเนี่ยหรือว่าส่วนมากของนายทหารรัสเซียชั้นนี้นะคะจะมีลักษณะเช่นนี้หนวดงอกประปรายค่ะแต่ก็ขลิบเอาไว้อย่างเรียบร้อยใบหน้าแกร่งมีรอยลึกจากปากเม้มสนิทไปถึงจรดคางนะคะซึ่ง ก็แสดงถึงจิตใจอันเด็ดเดี่ยว นายพันเอกผู้บังคับการนี้นะรู้ว่าขณะนี้เขากำลังเผชิญหน้ากับผู้ที่ไม่เป็นมิตรกับเขาเลย เป็นกลุ่มคนที่ได้รับการปฏิบัติมาแล้วนะคะอย่างทารุณค่ะและแววตาก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเกลียด <laughs> เกลียดค่ะเกลียดใคร นะเกลียดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นรัสเซียนะคะค่ะ แต่พันเอกไม่แสดงเลยนะคะว่าเขามีความรู้สึกเช่นนั้นเขายืนอยู่บนแท่นพูดด้วยท่าทางที่ผ่อนคลายมือเท้าและไม่ว่าส่วนใดของร่างกายนะคะก็ไม่เคลื่อนไหวเลยยืนตัวตรงแน่วว่าอย่างนั้นแล้วเขาก็เริ่มพูดเป็นภาษารัสเซียฟังชัดเจนนะคะ และก็ตรงไปตรงมาด้วย นะคือเขาประกาศว่าเขาชื่อนายพันเอกยูชาคอฟและเป็นใคร <laughs> เป็นผู้บังคับการค่ายแห่งนี้นะคะ พันเอกยูชาคอฟพูดต่อไปนะคะว่าบรรดานักโทษทั้งหลายที่มาถึงค่ายนี้มาเพื่อทำงานและเขาหวังว่านักโทษทั้งหลายจะทำงานหนักและอยู่ในกฎระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด แล้วเขาก็กล่าวต่อไปอีกนะคะว่าเขา จะไม่พูดถึงเรื่องโทษทัณฑ์ที่นักโทษจะได้รับเมื่อมีการกระทำผิดวินัยเพราะทุกคนทราบดีอยู่แล้ว ค่ะคุณผู้ฟังจากนั้น <laughs> พักกันก่อนแล้วกันเนาะนะคะขอให้คุณมีความสุขนะคะคุณค่ะขอพักเอาไว้ตอนที่1นี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะฟังกันตอนต่อไปนะคะขอบพระคุณคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับฟังสวัสดีคุณย่าคุณยายด้วยนะคะที่ฟังค่ะเดี๋ยวหนูจะมาอ่านให้ฟังอีกทีนึงช่วงนี้ขอดูนี่ก่อนนะบรรยากาศค่ะนะบรรยากาศน้ำตกที่นี่นะวัดเขาบรรจบเนาะค่ะท่องเที่ยวไปตามตะวันค่ะนี่เห็นไหมเห็นไหมดิฉันถ่ายให้คุณดูเนาะนะคะค่ะและเดี๋ยวตอนต่อไปนะคะติดตาม รับฟังนะคะหรือว่ารับชม กับสิ่งสวยงามแบบนี้ด้วยดิฉันจะนั่งอ่านอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะสัก 2-3 ตอนเนาะ ค่ะยังไงก็รักษาสุขภาพนะคะช่วงนี้ เนาะ ค่ะบรรยากาศที่นี่สวยงามค่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะต้องระมัดระวังเนาะนะคะค่ะโรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะนะคะคุณผู้ฟังและนะคะก็ขอสวัสดีคุณตรงนี้นะคะกับนี่เลยค่ะวันนี้น้ำแห้งค่ะนะคะน้ำตกนี้แห้งเนาะสวยงามค่ะสวัสดีนะคะแล้วเดี๋ยวเราฟังกัน ช่วงที่2ต่อไปเนาะค่ะสวัสดีคุณตรงนี้ค่ะสวัสดีค่ะ